ก็คือว่าพระสงฆ์ส่วนหนึ่งประพฤติย่อหย่อนขาดระเบียบวินัยปฏิบัติตนบ่น่าดูบ่น่าศรัทธาผู้คนส่วนหนึ่งเอื่อมละอาแต่ก็ยังมีผู้คนอีกส่วนหนึ่งเคารพศรัทธาให้ความอุปถัมภ์บำรุงจึงเหตุให้พระสงฆ์แบบนั้นยังดำรงเพศอยู่ได้ บางเทื่อก็อยู่ได้อย่างสุขสบายกว่าพระสงฆ์ผู้มีความเคร่งครัดพระวินัยเสียด้วยซ้ำไป นี่ล่ะมันก็เข้าตำนองถึงให้กะฮักนี่ล่ะญาติโยมเฮาจึงเห็นความเสื่อเห็นบ่ล่ะบางผู้บางคนโอ้ยเสื่อหัวปักหัวปั๊ม ยอมเสียกระตนกระโตกะนี่เห็นบ่ยอมเสียเงินคำกำแก้ว บางเทื่อมันเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ยอม ทุกสิ่งทุกอย่าง บางเทื่อก็ไปเคารพศรัทธาจังซั่นล่ะบางเทื่อเด็กเล็กเด็กน้อยเห็นบ่เฮาได้ยินข่าวเด็กน้อยอายุ7 ขวบ 8 ขวบ สามารถเว้าธรรมะอีหยังได้จังซั่นนะมีคนไปศรัทธามีคนไปขาบไปไหว้จังซั่นนะเชื่อฟังบ่แม่นธรรมดาเด้ มันจะเป็นเรื่องที่ เป็นตังงึดนะว่าโอ้ บ่แม่นคนธรรมดาได้สิเป็นจังซั่นคนมีสติมีปัญญาศึกษาเราเรียนสูงๆก็เป็นคือกันเรียนบ่ละญาติโยม บางเทื่อมันเป็นไป ตามลักษณะจังซั่นเนี่ยนะเนี่ยมันเข้าลักษณะว่านั่นละถึงให้กะฮักจังซั่นนะมันเป็นความเชื่อจังซั่นเด้ บางเทื่อเฮาก็ว่ากันบ่ได้ดอกว่าความเชื่อจังซี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้จังใดจังซั่นล่ะ เรื่องจังซี่เนี่ย แม้ในสมัยพุทธกาลก็มี เป็นเรื่องที่แสดงถึงวาสนาบารมีของพระสารีบุตรผู้เป็นถึงอัครสาวกฝ่ายขวาก็คือเป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญาหลายได้รับยกย่องทั่วไป แต่ว่าก็ยังแพ้บารมีของพระเทวทัตซึ่งโห่กันทั่วไปว่าเป็นพระประพฤตินอกพระธรรมวินัย เหตุตนเป็นศัตรูของพระพุทธเจ้าจนกระทั่งถูกแผ่นดินสูบไปตกนรกอเวจีเนี่ย อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่โอ้เป็นตังงึดคือกันได้ออกสัญญาจอมโซโปโซก้อนเนาะ บ่น่าเชื่อแต่ว่ามันก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นนะ ความที่ เขาเอิ่นว่ามันมีความศรัทธามันมี อีหยังที่มันมีความผูกพันกัน ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนหรือว่าตั้งแต่ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยละที่เคยเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับเรื่องว่า ความหักความแพงเนี่ยบางเทื่อมันเกิดขึ้นจากบุพเพสันนิวาส ปุพเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวยโทตะเกก็มีคือกันเด้เนี่ยมีพระบาลีรับรองไว้ มันมีเหตุการณ์ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เรื่องเล่าเกิดขึ้นที่เมืองราชคฤห์ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเป็นเสด็จประทับอยู่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี พระสารีบุตรกับ พระโมคคัลลาสองพระอัครสาวกพร้อมลูกศิษย์จำนวนหลายจะได้กราบทูลลาพระพุทธองค์ไปยังเมืองราชคฤห์ เมื่อไปหอดไปถึงเมืองราชคฤห์แล้วก็พักที่วัดเวฬุวันบ้างตามสถานที่สะดวกมองอื่นๆบ้าง ชาวเมืองราชคฤห์ผู้มีศรัทธาก็ร่วมโตกันกลุ่มละ2 คนบ้าง3 คนบ้าง ถวายอาคันตุกะท่านเป็นจุดๆบางจุดจะมีคนหลาย ในจุดนั้นๆท่านพระสารีบุตรเพิ่นก็เทศนาโปรดญาติโปรดโยมด้วยธรรมีกถาเป็นตาฟัง บอกว่าท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายคนหนึ่งให้ท่านด้วยตัวเองแต่บ่สักส่วนผู้อื่นให้ท่านนำ ผู้นั้นก็ย่อมได้โภคสมบัติมีทรัพย์สินได้กินได้ใช้ แต่ว่าบ่ได้บริวารสมบัติบ่มีพวกป้องซอยเหลือในภพชาติที่ตนเกิด คนหนึ่งได้แต่สักส่วนผู้อื่นให้ท่านแต่ว่าตัวเองบ่ได้ให้ผู้นั้นก็ย่อมได้แต่บริวารสมบัติบ่ได้โภคสมบัติในภพชาติที่ตนเกิด คนหนึ่งทั้งตัวเองก็บ่เคยให้ท่านทั้งบ่เคยสักส่วนผู้อื่นให้ท่านผู้นั้นก็ย่อมบ่ได้แม้น้ำข้าวต้มพอเต็มท้องเป็นคนอนาถา บ่มีที่เปิงผ้าในภพชาติที่ตนเกิด คนหนึ่งให้ท่านด้วยตัวเองนำสักส่วนให้ ผู้อื่นให้ท่านนำผู้นั้นก็ย่อมได้ทั้งโภคสมบัติได้ทั้งบริวารสมบัติพร้อมมูลในร้อยอัตภาพในพันอัตภาพในแสนอัตภาพในภพชาติที่ตนเกิด พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้สอนไว้จังสั้นท่านพระสารีบุตร เพิ่นก็นำไปสอนจังซี่เพิ่นก็ไปเทศเนาะไปเทศโปรดเทศโปรดญาติโปรดโยมว่าซั่นไป บุรุษผู้เป็นบัณฑิตผู้หนึ่งบัด พอได้ฟังเทศจังซี่ ก็คิดว่า พระธรรมเทศนานี่น่าอัศจรรย์แท้ๆเพิ่นได้แสดงเหตุแห่งความสุขให้ฟัง การที่เฮาเฮ็ดทำสิ่งที่สิเป็นเหตุให้สมบัติทั้งสองประเภทนี้สำเร็จย่อมเป็นการสมควรแท้ พอคิดจังซี่แล้วก็ได้เข้าไปกราบนิมนต์พระสารีบุตรสันภัตตาหารเพลในวันรุ่งขึ้น พระสารีบุตรจะถามว่าต้องการพระจักองค์ เขาก็ย้อนถามว่าพระทั้งเบิดนี่มีเท่าใด พระสารีบุตรก็บอกว่าปุ่นแล้วมีประมาณ1,000 รูปปุ่นแล้ว เมื่อได้ฟังจังสันเขาก็เฝ้าตอบทันทีด้วยใจมุ่งมั่นศรัทธาเต็มทีว่าเอา พันกับพันขอนิมนต์พระทั้งหมด พระสารีบุตรก็รับนิมนต์ จากนั้นอุบาสกนั้นก็ย่างเป่าประกาศไปตามถนนในเมือง ว่าข้าพเจ้านิมนต์พระจำนวน1,000 องค์ไว้เพื่อสันภัตตาหารในมื้ออื่น ผู้ใดต้องการสิเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแก่พระจักองค์จักองค์ก็ขอให้แจ้ง สิได้จดจำนวนไว้ พวกชาวบ้านพอได้ยินจังสั่นก็อนุโมทนายกมือท่วมหัวและก็ปรึกษากันในครอบครัวว่าพ่อสิมีกำลังเป็นเจ้าภาพถวายพระได้เท่าใด เมื่อตกลงกันแล้วก็แจ้งแก่อุบาสกให้ได้ฮู้ โดยขอรับเป็นเจ้าภาพ10 องค์บ้าง9 องค์บ้าง100 องค์บ้างตามกำลังของตน เมื่อได้ครบแล้วอุบาสกจะประกาศว่าสิเฮ็ดบุญกันที่หม่องนั้นสิหุงหาอาหารร่วมกันแล้วก็ถวาย ในเมื่ออื่นขอให้เจ้าภาพนำข้าวสารน้ำมันน้ำผึ้งเนยใสและก็อื่นๆที่สิปรุงเป็นอาหารหลายหน่อยพอสมควรแก่พระที่ตนเป็นเจ้าภาพนำไปร่วมกันอยู่ในหม่องหันตั้งแต่เช้าเด้อ ขณะนั้นมีกระดุมพี่ผู้มีทรัพย์ผู้หนึ่งโห่ข่าวที่หลังก็ได้นำผ้าย้อมฝาดทำจากแคว้นคันธาละราคาตั้ง100,000มามอบให้แก่อุบาสกผู้เป็นบัณฑิตผู้นั้น และก็บอกว่านี่ ท่านเอ๋ยถ้าแม้นว่าของถวายท่านบ่พอจะขอให้จำหน่ายผ้าผืนนี้ไป อันใดที่ยังบกพร่องก็ขอให้ใส่ใจเติมให้เต็มถ้าแม้นว่าเพียงพอสมบูรณ์แล้วถ้าแม้นว่าท่านต้องการสิถวายผ้าผืนนี้แก่พระแก่ญาคู่องค์ใดก็ขอให้ถวายแก่พระแก่ญาคู่องค์นั้นตามปรารถนาเด้อว่าซั่น พอมือรุ่งขึ้นบัดนี้ ก็ได้รวบรวมสิ่งของจัดทำอาหารถวายพระเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าสิ่งของที่สิมาทำบุญเนี่ยมันยังเหลือ บ่มีสิ่งใดบกพร่อง อุบาสก ก็เลยเป่าประกาศแก่สุโภสุคน ว่า นี่ท่านทั้งหลาย ผ้าย้อมฝาดราคาแพงผืนนี้จะดุมพี่ท่านหนึ่งนำมามอบไว้พร้อมทั้งสั่งว่าจังซี่ แต่ว่าของถวายพระที่พวกเข้านำมานี่เหลือเฟือบ่ขาดเหลืออีหยัง ดังนั้นสิขอถวายผ้าผืนนี้แก่พระไปขอปรึกษาว่าสิถวายแก่พระรูปใดดีเล่า พ่ออุบาสกผู้นั้นเพิ่นถามจังสันเสียงฮือฮาของกลุ่มคนก็กระหึ่มขึ้น จากข้าวหนึ่งก็เงียบ มีเสียงบางผู้บางคนฮ้องขึ้น บอกว่าสมควรถวายแก่ท่านพระสารีบุตรพระผู้ใหญ่อัครสาวกว่าซั่น พอได้ยินจังสันหลายคนก็ส่งเสียงฮือฮาพยักหน้าเห็นนำว่าแม่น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 ว่าเออแม่นแม่นสมควรถวายแก่ท่านพระสารีบุตรว่าซั่น แต่ว่าก็มีเสียงหนึ่ง ตะโกนฮ้องขึ้นบอกว่าเฮ้ยว่าท่านพระสารีบุตรเป็นพระผู้ใหญ่ก็จริงแต่ว่าเพิ่นมาในข้าวที่เขากล้าเพชรผลละกระจากไปบ่ได้อยู่กับพวกเฮานั่นบ่ได้อยู่กับพวกเฮาโดน แต่พระเทวทัตเป็นสหายเป็นโมของพวกเฮาทั้งในงานมงคลและงานอวมงคลเพิ่นอยู่กับพวกเฮาประจำคือจังกับองค์ท่าน ผ้าผืนนี้จึงควรถวายแก่พระเทวทัต พอ มีเสียงตะโกนฮ้องจังสันเสียงฮือฮาเห็นน้ำกับดังก็หึมขึ้นคือกัน เมื่อเป็นจังสี่อุบาสกก็เลยขอให้ออกเสียงเทือละคนเทือละคนว่าสิถวายแก่พระสารีบุตรหรือว่าสิถวายแก่พระเทวทัต ในการออกเสียงนั้นคนที่เว้าว่าควรถวายแก่พระเทวทัตมีจำนวนหลายกว่า เมื่อเสียงออกมาจังสี่หลังจากที่ฉันเสร็จเรียบร้อยอุบาสกก็เลยได้นำผ้าย่อมฝาดราคาสูงผืนนั้นถวายแก่พระเทวทัตตามเสียงที่เป็นเสียงข้างหลาย พระเทวทัตพอได้รับผ้าผืนนั้นมาแล้วจะให้อิ่มใจนักหนา จัดการตัดหยิบเป็นทั้งผ้านมเป็นทั้งผ้าห่มย้อมไม่และก็นงห่มยางเฉิดฉายไปมาทั้งเมือง ผู้คนเห็นแล้วต่างกับพ้นทนากันกระหึ่มเมือง ว่าโอ้ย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 ผ้าผืนนี่บ่สมควรแก่พระเทวทัตสมควรแก่ท่านพระสารีบุตรพระเทวทัตนุ่งห่มผ้าที่บ่สมควรแก่ตนเที่ยวไปนอ โอ้ยว่าซั่น บ่ควรบ่ควรว่าซั่นบ่ควรว่าซั่น จากหันบ่ดนบ่นั่น ภิกษุรูปหนึ่งบาด ออกจากเมืองราชคฤห์เดินทางไปเมืองสาวัตถีไปวัดเชตวันและก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กะทูลเล่าเรื่องเล่าให้ทรงทราบและก็กราบทูลว่าพระเทวทัตนี่นุ่งห่มผ้าบ่สมควรแก่ตนเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับแล้วก็ตรัสบอกว่าบ่แม่นแต่ในศาสตร์นี้เท่านั้นที่พระเทวทัตเฮ็ดจังซี่ แม้แต่ในอดีตศาสตร์ก็เคยเฮ็ดเคยทำมาแล้ว พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยได้ตรัสเล่าชาดกให้พระรูปนั้นฟัง จากนั้น พระพุทธองค์ก็เลยได้ตรัสพระบาลีสำคัญ ว่าผู้ใดยังบ่เบิดกิเลสดุจน้ำฝาดปราศจากความคมใจและก็ความจริงใจสิมานุ่งห่มผ้าย้อมฝาดผู้นั้นย่อมบ่สมควรสินุ่งห่มผ้าย้อมฝาดส่วนผู้ใดมีกิเลสดุจน้ำฝาดจืดจางแล้วตั้งมั่นเป็นอย่างดีแล้วในศีลประกอบ โดยความคมใจและกับความจริงใจผู้นั้นละสมควรสินุ่งห่มผ้าย้อมฟ้านี่ล่ะนี่ล่ะออกสัญญาย่อมสุปุโตคอนบางเทื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่เหลือเฟือนี่ล่ะความหักความแพงความมักความชอบมันจะมีแตกต่างกันไปจังซี่ล่ะ มันแตกต่างกันไป ว่าง่ายๆแต่ว่า เอาความมักความชอบเนาะ มัน โอ้อัธยาศัยเด้อัธยาศัยใจคอของแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยมันบ่คือกันแม่นบ่ มักต่างมักได้เด้ลางเนื้อชอบลางยาที่เขาว่านั่นล่ะเนาะ มักต่างมัก หรือว่าแต่สิแนมเรื่องบุญว่า มันเป็นบุญไผบุญมั่นหรืออีหยังกันมันก็สุดแล้วแต่ สิเว้าสิว่าเนี่ยแหละบ่แตกต่างจากนี่ล่ะ ถึงให้เพิ่นจึงว่าถึงให้ให้จังได มันก็ฮักจังซั่นน่ะถึงร้ายก็รัก ถึงร้ายก็รักนี่แหละญาติโยมเนาะโอ้มันบ่แม่นธรรมดาเด้เนาะโอ้ยเนาะ ความฮักนี่ล่ะจึงว่าเฮาเห็น มันเป็นสิ่งที่ นอกเหนือ สิ่งที่เฮาสิฮู้จักนะว่าเป็นหยังมันจึงต้องเป็นจังซั่นนะเป็นหยังมันต้องฮักจังซั่นนะ ความฮักมันห้ามกันได้ยาก และก็บ่มีเหตุผล ที่สิมาห้ามบ่ให้ฮักนะ ความฮักความศรัทธาบางเทื่อเนี่ยความศรัทธาก็คือกันเป็นหยังมันจึงศรัทธาแท้ว่าซั่นจังซั่นนะ เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อจังซั่นนะเป็นหยังมันคือเป็นจังซั่น เฮาอันนี้ก็แม่บุญไผบุญมั่นคือว่าหั่นล่ะโอ้ยเบิ่งลักษณะขอวัดปฏิบัติอีหยังต่างๆเนี่ยมัน บ่ทรงคือว่าซั่นไป แต่ว่าบางเทื่อคนบัดโว้ยฮักศรัทธาคนขึ้นจะได้ล่ะคนขึ้นว่าซั่นไป คนศรัทธาคนเชื่อมั่นจังซั่นล่ะนี่ล่ะ มันเป็นสิ่งที่ ยากในการที่สิอธิบายได้คือกันน่ะแต่ว่ามันก็นี่ล่ะตกอยู่ในลักษณะบางเทื่อแม้แต่ในชีวิตจริงก็คือกัน ความรักเนี่ยมันทำให้ตาบอด <laughs> แม่นว่าล่ะญาติโยม <laughs> น่าคิดคือกันเด้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ลองนำไปคิดกันแล้วกันอันนี้ก็บ่แม่นว่าเว้าให้เชื่อเด้ แต่ว่าก็เว้าลองนำไปยินตรองเบิ่งว่าบางเทื่อมันก็ เป็นจังซั่นคือกัน มันเป็นไปในลักษณะจังซั่นนี่ล่ะ มันเป็นสิ่งที่ แม่มันเกิน สิ่งที่พวกเฮาสิไปกำหนดหูเท่าหูท่านมันน่ะนะญาติโยม แต่นี่ละคือจังที่บอกกันล่ะ บางเทื่อนี่โอ้ยหูกันทั่วไปว่ามันหายมันประพฤติเสียหายกินเหล้าเมายาอีหยังบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบางเทื่อบ่รับผิดชอบอีหยัง มันก็มีเด้ยังมีคนหักยังมีคนชอบมันยังมีคนย่อมคบหาย่อม ลมหัวจมท้ายน้ำอะนะเห็นบ่ล่ะญาติโยม บ่แม่นว่าคนที่ไปมักไปชอบเนี่ยเป็นคนโง่บ่แม่นว่าเขาเป็นคนบ่ทันคนหรือว่าเป็นคนเสียสติเนี่ยบ่แม่นมันบ่แน่เสมอไปบางเทื่อคนที่สลาดทันคนและก็สติดีทั้งมีความโง่มีทรัพย์สินเงินทองด้วยซ้ำไปแต่ยอมรับความให้จังซั่นเนี่ย มันเขาทำนองถึงร้ายก็รักนี่เนาะญาติโยมถึงร้ายก็รัก มันโอ้บ่แม่นธรรมดานี่ก็คือจังนี่ล่ะเนี่ย เข้า บางเทื่อพรรคการบ้านพรรคการเมืองเนาะในบ้านในเมืองการเลือกต้องเลือกตั้งอีหยังต่างๆจังซี่ล่ะ มันอยู่ที่ความหักความชอบของผู้ใดได้ญาติโยมโสโซคอนเนาะ มันอยู่ คือมักอะนะ ข่อยมัก ข่อยมักนักการเมืองผู้นี้ ข่อยมักพรรคการเมืองอันนี้ว่าซั่นไป มันสิเป็นจังไดข่อยก็โอ้ย ไปได้มักแล้วอะนะข่อยได้มักแล้วมันถอนโตได้ยาก มันโอ้ว่าซั่นมันไปเลิกเลยเด้อเนี่ยว่าซั่นมันไปเลิกเลยเด้อเนี่ยมักจังซี่ล่ะไผสิว่าดีบ่ดีจังไดข่อยก็มักแค่นั้นนะ ไผสิว่าจังไดข่อยก็ว่าดีของข่อยอะล่ะ ไผสิว่าเป็นขี้กัวข่อยก็ว่าเป็นทองคำจังซั่นมันเป็นจังซั่นเด้ญาติโยมมันอาจสิมีเสน่ห์ดึงดูดนะเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ สอนศิลป์มันกินกันจังซั่นนะมัน หรือว่าอีหยังก็ ที่เขาบอก DNA บางเทื่อ DNA มันตรงกัน DNA มันตรงกันจังซั่นนะ ข่อยก็มักจังซี่ละนะแล้วแต่ความมักว่าจังไป แม้แต่ ฟังเทศน์ฟังธรรมคือกัน บางเทื่อก็เอามักแบบเว้าลอนๆเว้ามาโลกโปกเปกก็เอาเพียงแต่ก็มี บางเทื่อก็มักแบบเอา ที่มันเป็นข้ออัดข้อธรรมมักแบบนิ่งๆสงบจังซั่นนะก็มีคือกัน เว้าไปเรื่อยๆจังซั่นล่ะความมักความชอบมันห้ามกันบ่ได้ญาติโยมคือกันกับฟังเพลงนี่ล่ะแม่นบ่ บางผู้บางคนก็มัก ขนาดบ่ฮู้ภาษาฝรั่งจักโตนี่แต่ว่าก็มักฟังเพลงฝรั่งจัง <laughs> มักฟังเพลงฝรั่งจังซั่นนะบางผู้บางคนก็มักลูกทุ่งแม่นบ่ บางผู้บางคนก็มักลูกกรุงจังซั่นล่ะบางผู้บางคนก็มักหมอลำบางผู้บางคนก็มักลิเกมักละครมันโอ้แตกต่างกัน บางพวก อาตมาเคย ได้รู้จักคน ได้เคยเห็นคนบางผู้บางคน บ่มักได้เบิ่งหนังเบิ่งละครโอ้ยว่าซั่นจักสิเบิ่งเฮ็ดหยังมาตัวกัน คนผู้เดียว คนผู้เดียวล่ะแสดง10เรื่อง20เรื่องตัวกันดอกว่าซั่น บ่เบิ่งหนังเบิ่งละครเลยอาจารย์จอม ก็เจ้าแต่ว่าบางคนก็โอ้ย มักผู้นี้เพิ่นแสดงว่าซั่นแสดงหนังเรื่องใดแสดงละครเรื่องใดก็ติดตามเบิ่งบทบาทเพิ่น สามารถเฮ็ดให้คนเข้าไป แล้วก็ไปอิน มีความอินว่าซั่นไปเข้าไปอยู่ในเรื่องได้จังซั่นนะ ทั้งที่เป็นผู้เดียวกันนั่นละแสดงเนี่ยเห็นบ่บางคนแสดงหนังเป็นร้อยเรื่องหลายร้อยเรื่อง มีคนติดตามว่าโอ้ เกือบสิทุกเรื่องว่าซั่นไปโอ้บัดเพิ่นนี่แสดงหนังเรื่องที่หยังอีหยังอะนะ เป็นคนเดียวกันแต่ว่ามันเป็นคนละบทบาท มันเป็นคนละบทบาทแต่ว่าก็มักก็ชอบ นี่ล่ะจึงว่าลางเนื้อชอบลางยาเนาะออกสัญญาก็มันว่ากันบ่ได้ ความหักนี่โอ้ยเนาะมันแตกต่างกันคือจังกันจังซี่ละนี่นะญาติโยมสุปสุฟัน เมื่อเฮาเห็นจังซี่แล้วก็บ่ต้องไปคิดอีหยังหลาย สบายสบายแต่ให้เห็นว่าโอ้อันนี้มันก็คือเรื่องจริงมันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามอัธยาศัยเป็นไปตามการบ่มเพาะ ของแต่ละผู้แต่ละคนแต่ละเรื่องจังซี่ มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อคือกันเด้เป็นเรื่องเป็นตังเงิดเป็นเรื่องเหลือเชื่อ มีมาตั้งแต่ปุแต่ปู่บ่แม่นเพิ่งเกิดขึ้นบ่แม่นเพิ่งมีขึ้นนะมันเป็นมาตั้งแต่ปู่แต่ปู่แล้วจังซี่ล่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็บ่ว่ากันก็ชอบจังใดมักจังใด บ่ให้มันผิดศีลผิดธรรมบ่ให้มันผิดกฎหมาย บ้านเมืองจังซั่นล่ะบ่ให้มันอีหยังจนเกินไปจังซั่นล่ะก็พอเหมาะพอควรจังซั่นล่ะเนาะเนี่ยมักก็ต่างมัก จังซั่นล่ะคนเฮา มันก็บ่คือกันจังซั่นล่ะเนาะนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่นำมาตอนมาฝากออกตนญาติโยมในมื้อนี้วันนี้